ปูแป้นดอง <coughs> เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ นานๆได้กินที กินกับ ข้าวต้ม กุ้ยข้าวต้มขาวๆนี่แหละครับ ต้มจืดๆกินกับปูแป้นดอง เค็มๆมันเดี๋ยวต้องซอยพริกกับหอมแดงใส่หน่อย เพิ่มรสชาติ เค็มๆเผ็ดๆหอมแดง ข้าวต้มปูแป้นดอง อร่อยแน่นอน